บาทรักษาทุกโรคแต่ที่กุสินาราคลินิกนี่5 รูปีรักษาทุกโรค นะ5 รูปี5 รูปีของเขานั้นถ้าเทียบกับเงินบาทไทยเราก็ประมาณเท่าไหร่3 บาทเนาะประมาณนี้แหละ3 บาทกว่า5 บาทต่อ3 บาทนี่นะประมาณนี้ ก็ ไม่ได้หวังที่จะไปเก็บร่ำรวยอะไรหรอกเพียงแต่ว่าให้เขาเข้าสู่ระบบเท่านั้นเองได้เสียเงินอย่างเงี้ยนะถ้าเสียเงินได้ซื้อเหมือนอย่างของเรานั่นแหละ ถ้าสิ่งไหนได้ซื้อแล้วรู้สึกมีค่าสิ่งไหนได้ฟรีแล้วไม่ค่อยมีค่าโยนโยนทิ้งทิ้งไปอย่างเงี้ย ถ้าได้ซื้อแล้วจะเก็บรักษาดีหน่อย เมื่อเขาเข้ามาปกครองอังกฤษเข้ามาปกครองเขาก็มีทั้งระบบการปกครองมีทั้งศาสนาด้วย แต่ ยุคนั้นเนี่ย ยุคนั้นอิสลามก็ยังมีอำนาจอยู่ อังกฤษจะเข้ามาปกครองอินเดียจะทำยังไง เมื่ออิสลามรู้แล้วว่าเขามีอำนาจอยู่ตอนนั้น อังกฤษนั้นฉลาด นะฉลาด นนเอาคนพื้นบ้านของเขาก็คือฮินดู พวกฮินดูนี่มีเยอะนี่ ฮินดูมีเยอะ ก็เลยเอาฮินดูเนี่ยมารบกับอิสลามขับไล่อิสลามออกไป อิสลามแพ้ออกไป ฮินดูก็มาเป็นใหญ่แทนแต่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ อังกฤษนั้นมีใจให้กับพุทธศาสนาแต่ไม่กล้าออกหน้าออกตาเพราะเกรงใจฮินดู นะเพราะฮินดูเยอะเต็มบ้านเต็มเมืองมีฮินดูกันนะ แต่อังกฤษนี้มีใจให้พระพุทธศาสนาจะเข้าข้างพระพุทธศาสนา เพราะอาศัยหลักฐานที่ว่า นายเซอร์นี่แหละนะ ท่านเซอร์นี่แหละ <coughs> ไปขุด พบ หลักฐานที่สำคัญไม่ว่าเป็นพระพุทธรูปแท่นวัชราอาสน์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เมื่อฮินดูเข้ามาแล้วเนี่ยฮินดูก็เลยต่อรองต่อรัฐบาลอังกฤษว่า ขอพื้นที่ให้กับศาสนาฮินดู เขาก็ รัฐบาลก็เลยให้ วัดไทยที่เคยมีที่ร้างไปฮินดูก็เข้ามาแทน ฮินดูนี่ดีหน่อยเขาเข้ามาเขาไม่ทุบทำลายแต่เขามาแล้วมาผสมผสาน เข้ามาในวัดแล้วเอาพระพุทธรูปออกไปแล้วก็เอาศิวลึงเข้ามาแทนอย่างเงี้ยนะ เขาไม่ทุบวิหารนะเขาไม่ทุบศาลา หรือบางครั้งเอาพระพุทธรูปไปวางไว้ข้างล่างอย่างเงี้ยเอาเจ้าแม่กาลีไว้ข้างบนนะ เขาทำอย่างเงี้ยนะจะกลมกลืนกันไปเรื่อยๆไม่ประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์โดยตรง แม้แต่ที่วารุวคามสถานที่การทำสังคายนาครั้งที่สองน่ะนะที่จะไปโกสัมพีนะผมไปแวะดูมันเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์มาทำสังคายนาครั้งที่สองจะมีบ่อน้ำใหญ่ๆจะมีศาลาไปดูเดี๋ยวนี้ ยังมีพระพุทธรูปอยู่ พระพุทธรูปองค์เล็กๆ เอาไว้ข้างล่างนี่ ส่วนข้างโน้นจะเป็นพวก พระ ต่างๆเนี่ยนะพระศิวะพระอะไรเยอะแยะนะอยู่ในกาลีอะไรมีหมดแต่พระพุทธรูปของเรานี่ได้รับเกียรติคือถูกเจิมด้วยฝุ่นสีแดง ฝุ่นสีแดงนี่เป็นฝุ่นที่เขาไปกราบพระเจ้าเขานะ ถ้าเขาไปกราบพระเจ้าเขาเอาฝุ่นสีแดงกันไปทาไปทาไปลูบไปทาจนแดงกันไปหมดหน้าแดงตัวแดงไปหมดนะพระของเขาจะแดงหมดเลยพระศิวะพระอะไรก็แดงไปหมดพุทธรูปเราก็เลยพลอยแดงแดงไปด้วย นั่งอยู่องค์เล็กๆนั่งอยู่นั่นนะโอ้ยน่าสงสาร นะบ่อน้ำก็ยังเห็นอยู่อย่างเงี้ยฮินดูเขาจะมีกุศโลบายอย่างนี้เขาจะไม่สู้โดยตรงไม่เป็นศัตรูโดยตรง แต่เขาจะพยายามกลืน ไปยึดเอาวัดพุทธยึดวัดพุทธเพราะตอนนั้นเขามีอำนาจแล้วขอรัฐบาล อังกฤษช่วยสนับสนุนรัฐบาลอังกฤษก็ ให้ด้วยความไม่เต็มใจเท่าไหร่หรอก รู้จิตใจของอังกฤษ ให้ด้วยไม่เท่าไหร่เขาก็ไปยึดเอา จนว่า มีนิกายของฮินดูอยู่นิกายหนึ่งเขาเรียกนิกายมหัน นิกายมหันนี่ เขาไปยึดครองพุทธคยาดังที่เราให้ฟังเมื่อกี้นะพุทธคยาตรงนี้แหละเลยเป็นเหตุ ให้เกิดการฟ้องร้องศาลขึ้นมาระหว่างชาวพุทธกับฮินดู เพราะว่าพุทธคยาเนี่ยยังไงยังไงมันต้องเป็นของพุทธอ่ะ มันจะเป็นของฮินดูได้ยังไงนะ มันจะเป็นของฮินดูยังไงมันไม่มีอะไรเป็นของฮินดูนะ ฮินดูก็ตูเอาว่าเป็นของมันนะเป็นของฮินดู ก็เอาพระศิวะไปวางเอาศิวลึงไปวางเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่นั่นเอาไปวาง ให้เป็นหลักฐานเนี่ยนะแต่มันก็เป็นของใหม่อยู่ดี ก็อาศัยท่านเซอร์นี่แหละ มายืนยันว่าได้ขุดพบ โบราณวัตถุได้ขุดพบพระพุทธรูปได้ขุดพบแท่นวัชระอาสน์อยู่ตรงนี้ต้องเป็นของชาวพุทธ ก็เลยฟ้องร้องกัน คนที่มีเป็นกำลังสำคัญในการฟ้องร้องในการ เริ่มจุดประกายว่าที่นี่ต้องเป็นของชาวพุทธเนี่ยนะ ก็เป็นพระศรีลังกา ชื่อว่าธรรมปาละ ต้องยกย่องท่านธรรมปาละเนี่ยนะท่านต่อสู้ตั้งชมรม พุทธคยาขึ้นมาตั้งชมรมโพธิคยาขึ้นมากระจายไปทั่ว ประเทศอินเดียกระจายไปทั่วศรีลังกากระจายไปทั่วโลกนะตั้งชมรมตั้งมีสมาชิกขึ้นเพื่อขึ้นมาต่อรองว่าจุดตรงนี้ต้องเป็นของชาวพุทธ โอ้ท่านก็ผ่านปัญหาอุปสรรคมากมายขึ้นมาถูกลอบทำร้ายถูกไอ้ฆ่าอะไรท่านก็รอดมาได้นะ รอดมาได้ ก็มาต่อสู้กัน จนในที่สุดเนี่ยศาลตัดสินให้นะตัดสินให้ว่าพุทธคยา ต้องอยู่ในการดูแลของชาวพุทธ เขาก็ยังไม่พอใจอีกตั้งคณะกรรมการมาดูแลอีกเท่าเดียวกันสมมติมี8คนพุทธ8ฮินดู8มาคอย แต่เดี๋ยวนี้นี่เป็นของชาวพุทธหมดแล้วนะเป็นของชาวพุทธ แล้วก็พระที่มีบทบาทนอกจากพระศรีลังกาแล้ว ก็มีพระพม่า พระพม่ากับศรีลังกา พระไทยเรายังไม่มีชื่อ ก็มีชื่อเดี๋ยวนี้เองคือตอนหลังๆเนี่ยนะตอนหลังๆเดี๋ยวนี้เราถือว่าเบียดนะเบียดพระเบียดวัดอื่นๆในชาติอื่นๆขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาคือวัดไทยพระไทย แต่ตอนเริ่มต่อสู้แก้ไขปัญหาอะไรกันมาเนี่ยนะพระไทยเรายังไม่ได้เข้าไป เพราะว่าตอนนั้นนี่การเดินทางของเรายังไกลต้องใช้เรือสำเภาข้ามทะเลอะไรไปไกลเนาะ ของพม่านี่เขาใกล้นะ เขาใกล้เขาเดินก็เขาเดินก็ได้ นะศรีลังกาเขาก็ใกล้ถึงข้ามทะเลก็นิดหน่อย ของเรานี่จะไกลไปหน่อย ก็ต่อสู้กัน ในที่สุดแล้วเนี่ย ศาลก็ตัดสินให้ว่าพุทธคยา บริเวณพุทธคยา ต้องเป็นของชาวพุทธ ชาวพุทธเราจึงมีสิทธิ์มีเสียงจึงได้มาบริหารพุทธคยา มาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนหลักฐานถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานั้น ในยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยยุคของพระพุทธเจ้านั้นท่านไม่ได้เน้นในเรื่องของวัตถุ นะไม่ได้เน้นเรื่องวัตถุมีแต่เน้นในเรื่องของหลักธรรมหลักธรรมนั้นมันเป็นนามนะ มันไม่ได้เป็นรูปมันเลยไม่มีอะไรเหลือ ด้วยเหตุชนี้พระพม่าไปเห็นอินเดียแล้วเขามาปรับปรุงที่พม่าเขาปรับปรุงยังไงคือต้องสร้างหลักฐานเอาไว้ว่าได้ทำอะไรให้เป็นหลักฐานในทางพระพุทธศาสนาอย่างเช่น หม่อนด้อยหม่อนใหญ่หม่อนน้อยหม่อนสูงหม่อนต่ำไปสร้างเจดีย์สร้างพระธาตุไว้หมด พอเถอะ พม่า วันหน้ามากันอันนี้หลักฐาน นี่พุทธอยู่ตรงนี้เจดีย์อยู่นี่นะ ก็เหมือนที่พุกามเหมือนกันนะพุกามนี่เรียกว่าเป็นอุทยานเจดีย์ระดับโลกไม่มีที่ไหนอีกแล้ว เจดีย์เป็นโอ้ไม่รู้กี่หมื่นเลยเหมือนจะ เท่ากับพระธรรมขันธ์นี่แหละ 84,000 เนี่ยตอนหลังมามัน ทำลายอะไรกันไปเยอะก็เหลือเยอะเหมือนกัน ก็คงจะไปกันบ้างเนาะพุกามเนี่ยนะถ้าใครยังไม่ได้ไปก็เชื้อเชิญ เจดีย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบ้านเราที่ว่าใหญ่ๆนี่ยังสู้เขาไม่ได้นะและไม่ใช่มีองค์เดียวนะ เจดีย์ทั้งนั้นรอบหน้ารอบหลังเอามองไปทางไหนก็เจดีย์เหลียวซ้ายเจดีย์ขวาเจดีย์ พื้นดินก็ยังเป็นเจดีย์อีกที่มันปลักหักพังไปแล้วนะโอ้เจดีย์จริงๆนี่ พม่าเขาทำกันอย่างนี้ ไปสร้างเจดีย์ไว้ที่ต่างๆและอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็ถือนะเขาถือครูบาอาจารย์และก็ชาวพุทธของพม่าเนี่ยก็ถือว่าถ้าได้สร้างเจดีย์ก็ถือว่าได้ไปสวรรค์ ถือว่าเป็นการสร้างที่ประเสริฐเขาก็เลยสร้างเจดีย์กัน ถ้าข้ามเขตพม่าไปดู เหลียวไปทางไหนมีแต่เจดีย์กันทั้งนั้น นะมันเป็นหลักฐาน ภายหลังถ้าหากว่าพุทธศาสนา ถูกยุบถูกทำลายไป เราก็ยังมีหลักฐานว่ามีเจดีย์อยู่ เหมือนอย่างกับอินเดีย ที่เราพอมีหลักฐานอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาศัยพระเจ้าอโศกที่ไปปักเสาเอาไว้เสาของพระเจ้าอโศกไปปักสิงห์รูปสิงห์เอาไว้เจ้าอโศกนี่นับถือพุทธศาสนาจริงนะตอนนั้นนี่เขาเอามาเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเป็นรูปสิงห์ <coughs> ก็สิงห์จากเสาของพระเจ้าอโศกนี่แหละ และก็รูปของเสมาธรรมจักร อินเดียเราว่าเขาเนี่ยนับถือพุทธศาสนาแต่ในธงชาติของเขาก็มีสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาอยู่ ถึงเดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์ของการนับถือพระพุทธศาสนาในอินเดียของเราจะน้อย มาก เติมท้ายมาก จะน้อยก็ตาม แต่เราก็ใช้ความพยายาม โดยส่งพระธรรมทูตสายต่างประเทศเน้นที่ประเทศอินเดีย ต้องผ่านประเทศอินเดียก่อนที่จะไปประเทศอื่นได้นะ เพราะอินเดียนี่ถือว่าเป็นสมรภูมิรบที่หนัก ถ้าพระสงฆ์ธรรมทูตผ่านจากอินเดียแล้วก็สามารถไปประเทศต่างๆได้ เพราะปัญหาเยอะมากอินเดีย ที่ว่าเมืองแขกเมืองแขกเนี่ยนะเมืองแห่งปัญหา อะไรก็เป็นปัญหาหมด ต้องแก้ปัญหาเป็นรายวัน แก้ปัญหากันไปอย่างวัดไทยเรากว่าที่จะเป็นวัดกันทุกวันนี้ผ่านปัญหากันมาเยอะแยะมาก ต้องไปอยู่อินเดียอยู่อินเดียแล้วถึงจะรู้ปัญหารู้ทันแขก จะไม่ถูกแขกหลอก เราไปถูกแขกหลอกกันเยอะ อันนี้เรียกว่าเป็นปัจจัย ต่างๆที่ทำให้พุทธศาสนาในอินเดียเราไม่เจริญรุ่งเรืองเพราะมีหลายท่านหลายคนที่ถามว่า ที่อินเดียเป็นแดนพุทธภูมิเป็นถิ่นเกิดของพระพุทธศาสนาทำไมพระพุทธศาสนาจึงไม่มีหรือมีไม่กว้างขวางอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปัญหาที่ถามกันบ่อย ก็ตอบได้ตามที่เราให้ฟังนี่แหละว่ามันมีเหตุมันมีปัจจัยเยอะและปัจจัยเหตุที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ เป็นเหตุปัจจัยภายใน ก็คือพวกเราเอง คือพวกเราเอง แต่ถ้าพวกเราที่นั่งที่นี่ ก็คงจะถูกยกเว้นไป พวกเรานี่หมายว่าที่อื่นๆ นอกจากที่นั่งตรงนี้ เพราะเราที่นั่งตรงนี้เนี่ยเรามาปฏิบัติหน้าที่ของพระที่เรียกว่าเป็นพระดี พระดีพระแท้ พระดีพระแท้ต้องทำยังไง หนึ่งต้องเอาการศึกษานี่เบื้องต้นเบื้องแรกที่ท่านทั้งหลายเห็นความสำคัญของการศึกษา เห็นการพัฒนาตน นะ เห็น ความรู้